But still I want it more, more, more. I give a second chance to
A dynamite turn to a million and we young rich. That's just how
Be the last one not to get the dough. No way, got one of these bucket head hoes. No way, hit the streets and we break the code. No way, hit the brakes when they on patrol.
You're always on my mind, that's how much I care. I can't think of a time that you weren't there. I know that I'd be lying if I didn't want you here.
But still I want it more, more,
You and me, I'm my respond. But I don't sleep enough without you, and I can't eat enough without you. Huh? If you don't speak, does that mean we're through? Huh? Don't like sneaky shit that you do. Huh? Please, yeah, please, yeah, keep cousin see ya. You're not.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณหมี
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
21 กันยา 2566 นะครับวันนี้นะครับเป็นไงคุณหมีมีอะไร
ครับ
สายด่วนสายซิ่งสายไวมาเลยเชิญชม
ครับ
กับตากล้องหลบรถนะมึงอย่ายืนกลางถนนเลย
เดี๋ยวก็สอยไป
ต้องอะไรก่อนวะ เอาก่อนเลย
เอาก่อนเลยสั้นๆด่วนๆไวๆ
ว่าเด
NLR130
ปี
2563
2020
ใช่ครับ
โฉมปัจจุบัน
โอ้โห
ยังไม่ปัจจุบันเราปัจจุบันจะมีไอ้ลูกแก้วลูกข้างหน้าไฟหน้าแต่ก็คือทุกอย่างแบบนี้แหละ
ใช่ครับ ครับ ครับเครื่องตัวเดียวกัน
เหมือนกันทุกอย่างแทบจะเหมือนกันเอาไฟหน้ามาใส่ก็จบเลยนะครับไม่มีอะไร
<laughs> เหมือนกันหมดครับ ใช่ครับตัวนี้ไฟฟ้าแล้ว central lock แอร์แบ็ก ครับ
รถเดิมเลยนะคันนี้
ครับมีเก็บงานวันนี้นิดหน่อยเก็บงานเรียบร้อยหมดครับพูดง่ายๆตามตู้
หัวเดิม ก็มีเก็บกันชนหน้าบ้างอะไรบ้างที่มันแก้ม
ถลอก
คือไม่มีชนนะครับต้องบอกว่าไม่มีชนเดิมสนิทนะครับ
ครับ
ไม่มีชนนะครับบอดี้ไม่มีชำรุดเสียหายนี่ รับประกัน5 ปีกระจกกระเจิกอยู่ครบนะครับทุกอย่าง มีครบหมด
ครับ
พูดอย่างนั้นแล้วกันทุกอย่างมีครบหมดนะครับ พร้อมใช้วิ่งแสนฟโลมั้งแสน
120,000ตัวนี้เป็นตู้เปิดรอบด้านได้
ตู้ดีมากไปดูกัน
ตู้ใหญ่ยาวสูง
ตู้ดีมากตู้ดีมากตู้ดีมาก
ราคาเลยไหม
ราคาเดี๋ยวให้ตู้ดูตู้กันเลย
เร็วๆดูตู้กันมา
ตู้กันกระทะผ่าสี่วง
ครับ
ตู้เป็นไงยาว
ตู้ยาววัดในนะครับ3 เมตร 20สูง2 เมตร 10กว้างเมตร 90โอ้โห
โอ้โหสเปคนี้หากันทุกวันแหละ
ใช่ครับจะเป็นโลตัสเซเว่น
สเปคนี้นี่มาตรฐานโลกเลย
ครับ CP
นะครับ
แน่นอน
นานๆมีทีด้วยนะต้องเป็นรถรุ่นใหม่ๆถึงจะได้ตู้แบบนี้ละ
ครับ
รุ่นเก่าๆไม่ค่อยมีนะครับตู้เปิด6 บานรอบไม่มีเสากลาง
รอบ
ขึ้นท้ายขึ้นหน้าขึ้นหลังได้หมด
ได้หมดจะยก จะโยน
ราคาสายด่วน ต้องการไว
ครับ
เอาไปเลย 685,000 บาท
685,000
เฮ้ย ถูกไหมวะ
นี่แหละ
เออ ไม่ทันละ อ่ะ 685 นะครับ ขายเลยนะครับ
ครับ
จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์
ครับ
มาเลย
ลูกค้าดีๆมาได้เลย
มาเลย มาเลย เดี๋ยวขอปิดหน่อยครับ เดี๋ยวจะยกหัวทางนี้ดูนะครับสำหรับสายด่วนสายไวโทรได้เลยนะครับ ราคา 685,000 บาท 130 แรงนะครับ ก็ 085-348-2405 โทรได้เลยนะครับสำหรับท่านพี่ๆที่ต้องการแบบด่วนๆนะครับสำหรับท่านที่จะดูรายละเอียดของรถเรานะครับ ก็เชิญชมได้ดังต่อไปนี้เลยนะครับ มานี่ภายในสวยงามนะครับ นี่ไม่มีสีติดตรงไหน ไม่เคยทำสีนะครับภายในเดิมสนิทนะครับสำหรับคันนี้เดิมสนิทนะครับ
โอ้
เดิมสนิทนี่เบาะดีคอนโซลไม่แตกหักหรอกครับ เพราะว่ารถค่อนข้างใหม่
ครับ
ปีค่อนข้างใหม่จะยังไม่ค่อยเป็นไรครับส่วนใหญ่ นี่เห็นไหมยางเยิงเต็ม แบตเตอรี่ ครบ อ่ะ มียกหัวนะตู้เป็นล้อรุ่นใหม่นะคอนเทนเนอร์หมดแล้วนะครับ ตู้ดีไม่รั่วไม่ซึม ไม่เล็กด้วย
โอ้โหมาตรฐาน
นะครับผมไม่เล็กนะครับ
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
นี่เป็นไงเครื่อง 130 แรงนะคุณหมีนะ
ครับ 130
ตัวนี้ สบายๆเลยนะ วิ่งงาน
รถห้างบ้านเรา
ยอดนิยมยอดนิยมนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะ
ครับ
ช่วงนี้ของถูกของดี ต้องที่เติมออโต้คาร์
ครับ
นะครับ
รีบดูรีบโทร
เนี่ย วนเลยนี่ได้กระทะพาได้ตู้ได้กันมาได้อะไร
รีบโอน
เข้าศูนย์ด้วย ใช่
ตู้เนี่ยแหละเพราะกันหมานี่ก็ <laughs> หลายพันแล้วนะครับ
เข้าศูนย์ด้วย เข้าศูนย์เข้าอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมคุณหมี
ครับเข้าศูนย์ให้ฟรีเป็นถ่ายของเหลว
เช็คระยะเรียบร้อยหนึ่งครั้งนะครับ
ใช่ครับ
ดูได้เลยนะครับ นวลเนียนขนาดไหน
ไกลไกลเราก็ขับส่งให้เหมือนเดิมฟรีเหมือนเดิม
นวลเนียนทุกอย่างครบเพิ่งล้างเสร็จเลยนะ
ครับ
นี่ครับคุณหมีรถเนี่ยเพิ่ง
ล้างทำสะอาด
ยังถ้าเป็นไอ้ขนมปังเนี่ยยังร้อนๆอยู่เลย
ครับ
เพิ่งออกจากเตาแล้วครับ ยังบางอย่างก็ยังเดี๋ยวจะเหลือขัดสีฉวีวรรณอีกหน่อย แต่ว่าโครงเครื่องล้างเรียบร้อยแล้วมันนงภายในล้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือขัดสีขัดอะไรนิดๆหน่อยๆติดสติ๊กเกอร์ติดอะไรบ้างเล็กน้อย
ครับ ครับ
นะครับ โดยรวมก็เสร็จแล้ว พร้อมขายท่านใดซื้อก็เข้าศูนย์จบเลย
พร้อมขาย
ส่งงานได้เลยนะครับรถพวกนี้เล่มพร้อมโอนนะครับทุกอย่างมีครบนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่หาอยู่
ใช่ฮะ พร้อมโอน สนใจ
รถปีใหม่ๆ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะที่ค่อนข้างซีเรียสเรื่องตู้
ใช่
ที่ใหญ่
ต้องไซส์ขนาดนี้สูงยาวขนาดนี้มาได้เลย
นะครับ ใหญ่ก็หายาก
ใช่
เปิด6บานหายากกว่าใหญ่อีก
ใช่ครับ
นะครับ และยิ่งทั้งใหญ่ทั้งเปิด6บานทั้งสูงด้วยนี่กว้างด้วย
ใช่ฮะ
หาอยู่ซื้อได้เลย
ได้เลย
ซื้อตู้อย่างเดียวก็ขายนะ 685,000 บาทรถฟรี
ครับ
รถแถมไปขายตู้เอา
โอ้ย
<laughs> นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆที่หาก็ ปีใหม่ๆปี 63 ปี 2020 รถใหม่ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ยังสบายใจในการใช้งาน
มีรับประกันอีก
นะครับ ใช่รับประกันศูนย์ก็น่าจะยังอยู่อีกสัก
ยังเหลือรับประกันอีก 2 ปี
ปี 2 ปีนะครับคร่าวๆก็ยังพอเหลืออยู่ แล้วก็ ยังใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ เพราะเขารับประกันไม่จำกัดระยะทางอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับสำหรับพี่ๆที่
บางท่าน
เล็งๆอยู่
เล็งๆอยู่แต่ว่าเอ้ยไม่มีโอกาสมาก็ดูในคลิป
จริงๆรถพวกนี้ก็ซื้อกลางอากาศได้เลย
ตัดสินใจได้เลยใช่ครับ
จัดไฟแนนซ์ก็โทรมาเดี๋ยวให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นหรือว่าซื้อสดก็ดีเลย
ใช่ครับ ซื้อสดแล้วก็โอนให้เรียบร้อยขับไปส่ง
ซื้อสดก็วางมัดจำมาส่วนหนึ่งเดี๋ยว โอนเสร็จก็
ขับไปส่ง
นัดส่งกันนะครับ
ครับ
685ไม่แพง
ใช่ครับ
นะครับน่าซื้ออย่างยิ่งนะครับสำหรับรถที่ได้สภาพแบบนี้นะครับ สภาพนี้หัวเหอเดิมดีอะไรเงี้ยครับโครงสร้างรถดีคัสซีเนี่ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวให้ตากล้อง
ครับวิ่งขนาดนี้
insert ให้ดูคัสซีเนี่ย ของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวครับแดงผุเราไม่ซื้อมาอยู่แล้วนะครับสบายใจได้นะครับซื้อรถกับทางเราเอกสารครบถูกต้องชัดเจน
ครบถูกต้อง
นะครับบริการหลังการขายชัดเจน
ครับ
นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย
ครับ
นะฝากไว้ด้วย1คัน
หนึ่งคัน
NLR 130 นะครับ
หรือใครอยู่ใกล้ๆมาดูที่บางบัวทองครับติดกับโลตัสบางกรวยไทรน้อย
มาเลย มาเลย มาเลยพิมพ์เติมออโต้คาร์จบเลย
ครับร้านเราติดถนนใหญ่เลยครับ
พิมพ์เติมออโต้คาร์จบเลยนะครับ ก็ลองดูนะคุณหมีนะ
ครับ
ลองให้พี่ๆเขาลองเลือกดูไอ้
ลองตัดสินใจดู
วันนี้คุณคิดยอดจัดไปคันหนึ่งเท่าไหร่นะจัดเท่าไหร่พี่จัดเท่าไหร่ 60ผ่อนเท่าไหร่
60 จัด55ผ่อน48งวดเนี่ยหมื่น48งวด 15,000 15,694 บาท
โอเคนะครับลองดูเป็น guideline สามารถผ่อนได้5 ปีนะครับ
ครับ 48งวด15,000
15,000 ถ้วนเลย
ครับ เอาง่ายๆ
เหลือเศษ60 กว่าบาท
ครับถ้า60งวด 13,000 กว่าครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรยอดเดี๋ยวมาว่ากันอีกที
ว่ากันอีกที
จะจัดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เดี๋ยวผมกดให้คิดให้นะครับ
ครับ
โทรมาสอบถามได้ 085-348-2405 นะครับ
2405 ครับ
ก็ยินดีรับทุกสายนะครับ
หรือ add ไลน์มา
เอามา turn ก็ได้
ครับไลน์ add มี
มีรุ่นเก่า ก็มา turn รุ่นใหม่
ครับ
นะครับได้หมดหรือจะขายอย่างเดียวก็ยินดี
ครับ
มีแบบนี้อยากขายก็ลองโทรมาดูเดี๋ยวดูราคาให้นะครับได้ตรงไหนก็ว่ากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม
ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ
ช่องใกล้ถึง 60,000 แล้ว
ขอบคุณ FC โคราช
มาเหรอ
คอมเมนต์ตลอดเลย
มีโคราชอำนาจเจริญ
เจริญครับผมขอบคุณมาก
ใช่ไหม
ใช่ครับ
หลักๆเลยฮะ
หลักๆเลย FC ดูทุกคลิป
ข อบคุณครับ
ขอบคุณพี่มากเลย
ไม่ซื้อไม่ว่ากันเลยนะครับดูคอมเมนต์ได้เลยนะครับตามสะดวกนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อย่าเม้นด่าเฮียอย่างเดียวพอนะครับไม่เป็นไรนะครับเม้นสบายๆคุยกัน
ครับ
อยากเห็นอยากรู้อยากดูรุ่นอะไรเรามีเราจัดให้เรารู้เราบอกให้นะครับได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ